You. And I think I have to listen because
สวัสดีค่ะ วันนี้กับ หัวข้อ ที่บอกว่า
sun is up, it's a beautiful day.
ออกเดทยังไงให้ได้เป็นนั่งในใจฟอตั้งแต่เดทแรก
Whether you need will be as bright as the sun. Come won't you come along?
ออกเดทยังไงให้ได้ไปนั่งในใจฟ อตั้งแต่เดทแร
And it feels so right, it's like luck is raining on me.
ก
Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to
เดี๋ยวไปดู กันค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ คุณลูกค้าข้อที่หนึ่งคุณต้องศึกษาก่อนว่าทำไมต้องศึกษาคะแม่ เพราะว่าบางคนอาจจะคุยกันไม่ถึง สิบ วัน บางคนอาจจะไม่ถึง หนึ่ง เดือน บางคนอาจจะไม่ถึง สอง เดือนแล้วไปเจอกัน ฉะนั้นต้องศึกษาก่อน โดยยังไงล่ะแม่ ก็ไปส่อง ไอ จี หรือส่องเฟซเขาก่อนว่า ผู้ชายคนนี้ชอบอาหารประเภทไหน ชอบกีฬายังไง ชอบดูอะไร หนังแบบไหน หรือสไตล์การแต่งตัวยังไง ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นล่ะแม่ เราก็จะได้แต่งตัวไปถูกใจเขาไงคะว่าผู้ชายคนนี้น่าจะชอบผู้หญิงสไตล์นี้อะไรเงี้ย มันก็จะเป็นเกมวัดใจที่ไปตรงใจพอดีนะคะ จึงเหตุจึงเป็นเหตุผลที่ต้องศึกษาก่อนนะคะ พอศึกษาเสร็จแล้วข้อที่หนึ่งก็คือการแต่งกายในวันนั้นที่ควรจะเป็น natural ที่สุด เป็นธรรมชาติที่สุด การแต่งกายที่ดีต้องเป็นการแต่งกายที่พอเหมาะ ไม่เปรี้ยวเกินไป ไม่เซ็กซี่เกินไป ไม่ปิดเกินไป ไม่ดูเหมือนไปวัด ไม่ดูเหมือนอ่าจะไปรบ ไม่เหมือนจะไปออกศึกอะไรเงี้ย เอาพอดี ทำไมต้องเป็นแบบนั้น เพราะมันจะทำให้ first impression ของคุณ perfect เวอร์วังอลังการ และเหมาะกับสถานที่นี้สำคัญ ถ้าเกิดว่าคุณไปเดทในโรงแรมหรูระดับ ห้า ดาว เจ็ด ดาว คุณจะมารองเท้าผ้าใบกางเกงยีนก็ไม่ใช่ใช่ไหม ก็ราตรีดินเนอร์ที่พอเหมาะพอสมอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าในห้างก็เบาๆ ในร้านอาหารก็ตามร้านอาหารที่ควรจะเป็นอะไรอย่างนี้ นั่นคือการแต่งกาย การแต่งกายจะบอกรสนิยมของคุณ ว่าคุณเป็นผู้หญิงไทยไหน ฉะนั้นควรเป็นกางเกงสั้นจู่เสมอหูไหม แล้วแต่คุณ ทำไมต้องเป็นแบบนั้นใช่ไหม เพราะว่าผู้ชายคนนั้นถ้าเขาชอบแบบนั้นก็ไม่เป็นไร ถ้าเราไปส่องเฟซส่องไอจีแล้วดูว่าเออผู้ชายคนนี้มันน่าจะชอบผู้หญิงสไตล์เซ็กซี่ก็แต่งไปได้ แต่ทางที่ดีแนะนำก็คือให้มันเป็นผู้หญิงที่เลอค่าหน่อยในครั้งแรกนะคะ ลูกค้ามันจะดูแบบเหมือนเขาอยากได้ไปเป็นแม่ของลูกอะไม่ได้เหมือนเขาเขาอยากได้ไปเป็นแค่คู่ซ้อมอะค่ะ เอาเอาเอาตรงๆเนาะเอาตรงๆแบบแบบตรงๆสื่อสารกันเลย ข้อที่สองก็คือเวลาและสถานที่เราควรเป็นคนเลือก เวลาในบางกรณีเขาจะบอกคุณว่าไปช้ากว่า ห้า นาที สิบ นาทีไป ถึง ก่อนก็ได้ห้านาทีสิบนาที แต่ถ้าเป็นนานา ขอบอกว่าถ้าคุณไปตรงเวลาได้ก็ดี หรือไปก่อนเวลาได้สักห้านาทีก็ดี หรือถ้ามันเลทจริงๆสมเหตุสมผลก็ไม่ต้องไปซีเรียสมาก อย่าไปกังวลมากแต่เอาให้มันดูเป็นคนมีระเบียบวินัยในชีวิตหน่อย เพราะเวลามันจะบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่ รับผิดชอบกับชีวิตไหมด้วย มันสามารถสื่อสารได้แบบนั้น ฉะนั้นเวลาก่อนเจอและเวลา ก่อนกลับ เราจะต้องเป็นคน manage เวลา ผู้หญิงจะต้องตัดบทให้ก็ให้กลับ เพื่อให้คนคิดถึง ผู้หญิงจะต้องไปให้คนได้วัดว่าคุณเป็นคนในไทยไหน การไปเจอครั้งแรก และการกลับเราจะต้องเป็นคนที่ control เวลาว่าเราจะต้องกลับ กลับไปทำไม กลับเพราะอะไร มีเหตุผลที่สมเหตุสมผล ฉะนั้นข้อที่สองเวลาก็ต้องสร้างความเลอค่าให้คุณให้ได้นะคะ ข้อที่สามนะจ๊ะ ก็คือ พูดให้เหมาะสมพอเหมาะ นอบน้อม และพยายามเป็นตัวเอง การพูดหรือการสื่อสาร ตรงนี้สำคัญ เพราะถ้าเราไม่สื่อสารมันจะ dead air แต่ถ้าคู่กรณีของเราที่มาเจอกัน เขาเป็นคนเก่งด้าน relationship อะก็ไม่ต้องน่าห่วง เขาก็จะพาเรา ดำน้ำไปอยู่แล้ว แต่ถ้าทั้งคู่เป็นคนที่คุยไม่เก่ง หรือคุณไปเจอคนที่หล่อมันจะอึ้งนะคะ ฉะนั้น งานคุณจะต้อง มีการวางแผนก่อนว่าคุณจะถามอะไร คุณจะคุยอะไร คุณจะคุยประมาณไหน ทำไม เช่น คุณเดินทางมาเป็นไงมั่ง คุณกินข้าวอะไรได้มั่งที่เมืองไทย อะไรที่ดีที่สุด สไตล์หนังการแต่งตัว เวลาว่างคุณทำอะไรโน่นนั่นนี่ นี่คือสิ่งที่คุณจะเมาท์มอยกับเขา How how is your work? How is your day? What do you do in your free time? About that ถามเขาไป แต่จะเล่าเป็นน้ำจิ้มของแม่เนาะ ความเป็นตัวเองของแม่ยังไงใช่ไหม การสื่อสารของแม่พอแม่ไปเดทแรกของแม่แม่ก็ไปเจอกันใช่ไหมแม่ก็แต่งตัวประมาณไหนใช่ไหมแม่ใส่กระโปรง เข้ารูป ที่เน้นรูปร่างของก้นแต่ยาวนะคะ อันนี้เมา แล้วก็เสื้อ ข้างในเป็นเสื้อวัยรุ่น เสื้อข้างนอกเป็นเสื้อแจ็คเก็ต เพื่อให้มันพอเหมาะที่มันไม่ โป๊หรือเซ็กซี่มากไปใช่ไหม หลังจากนั้นแม่ก็ ใส่รองเท้าผ้าใบ เพราะแม่ทานข้าวในห้างนะคะ พอไปเจอกัน คนนี้ไม่ค่อยได้คลอกันใช่ไหม พอไปเจอตัวจริง มันก็อยู่ในไทยที่แบบ เจอไทยหล่อคนนี้ลูกค้า พอเจอไทยหล่อแม่ทำไงแม่ก็อึ้ง พออึ้งเขาก็รู้สึกว่าเขาจะรู้ว่าเราอึ้ง เหมือนกับว่าเขาคงรู้ตัวเนาะเขาอาจจะรู้ตัวฉันหล่อนะอะไรเงี้ย ใครเจอฉันต้องอึ้งแน่อะไรเงี้ยใช่ไหม เพราะว่าเขาเนียบมาตั้งแต่หัวจรดเท้าวันที่แม่ไปเจอตั้งแต่ ผมเสื้อกางเกงรองเท้าเขานี่แบบ เนียบตั้งแต่หัวจรดเท้าก็เนียบในที่นี้ก็คือเสื้อเสื้อเชิ้ตกางเกงยีนนี่แหละแต่มันเป็นกางเกงเสื้อผ้าที่มันมียี่ห้อไหนมันก็จะดูเนียบใช่ไหม พอเราอึ้ง เขาก็ เขาก็เหมือนกับว่าเขาเก่งในสถานการณ์คุยอ่ะมันก็เลยทำให้สิ่งที่แม่เจอกันในการเดทมันลื่นไหลเพราะเขาคุยเก่ง เมื่อมันลื่นมันเมื่อมันลื่นไหล ก็เลย จำได้ว่าวันที่แม่ไปเดทครั้งแรกแม่กินพิซซ่าทานพิซซ่าใช่ไหมพอทานพิซซ่าปุ๊บ ซึ่งถ้าคนเจอผู้ชาย type perfect หรือนักธุรกิจเขาไม่พาคุณทานพิซซ่านะคะ เขาไม่พาคุณห้างนะคะ เขาจะพาคุณไป hotel big big อะไรเงี้ย ก็แล้วแต่สไตล์ ฉะนั้นพอถ้าคุณจะต้องไปเจอกันในห้างหรือไปเจอเขาที่ห้างอ่ะ คุณจะต้องแต่งตัวประมาณ ราที gala dinner อะไรก็แล้วแต่คุณจะต้องดูสถานที่นะคะลูกค้าพอนานาเจอเขาเขาก็ชวนเราคุย เขาก็เราก็ถามเขาว่าคุณไปทำงานดูไบเพราะอะไรทำไมคุณถึงไปทำที่นั่น เขาก็จะบอกว่ารายได้มันดี รายได้มันเยอะ เอ่ออากาศเป็นยังไง ร้อนกว่าเมืองไทยไหมนู่นนั่นนี่เราก็ถามไป นี่คือ step การพูดคุย และแม่ก็จะเมาว่า ด้วยความแม่อึ้งแม่ตื่นเต้น วันที่เจอกันแม่ก็ทำพิซซ่าหล่น เมื่อทำพิซซ่าหล่นเขาก็แบบทำให้แม่ประทับใจเขาอีกก็คือ มันหล่นลงไปพื้นใช่ไหมเขาพื้นโต๊ะนะคะไม่ใช่พื้นล่าง พอมันหล่นไปพื้นเขาก็ยังเก็บมากิน เพราะว่ามือชนกันอะ แม่ก็แบบแสดง music เหมือนในหนังน้องก็แบบมือชนกันไปจับพิซซ่าแล้วมือชนกันแล้วพิซซ่าหล่นเขาก็แบบ โอเคโอเค I กิน คือเหมือนกับว่าเขาแสดงความแมนอะ you ไม่ต้องทานเดี๋ยวฉันทานชิ้นที่มันหล่นอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกประทับใจผู้ชายคนนี้ดูติดดิน เพราะฉะนั้นลุคที่คุณควรมีก็คือ เป็นผู้หญิงพร้อมลุย เป็นผู้หญิงที่ติดดิน เหมือนกับที่นานายกตัวอย่างเมื่อกี้ แล้วก็สวยเซ็กเอ็กแตกอะไรให้มันพอเหมาะพองาม ค่อยๆเปิดไปทีละเดท เดทแรกเอาพอกรุบกริบ เดทสองเอาแบบเริ่มซากกกันอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ step ของหนูหนูไป พอแม่ทานพิซซ่าเสร็จปุ๊บ เราก็ไปดูหนังกัน ดูหนังกันเสร็จปุ๊บ ตอนนี้มันจะมีช่วงวัดใจในเดทแรก เขาจะดูว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ต้องการเงินหรือเป็นผู้หญิงที่ เขาพร้อมจะเคียงคู่ เขาจะดูตอนที่คุณ เนี่ยตอนคำถามก่อนจากกันนี่แหละเขาก็ถามแม่ว่า คุณต้องการได้อะไรไหมในห้างเนี้ย I ซื้อให้ you ได้ทุกอย่างนะ you ไปเลือกได้เลย I จ่าย นานาถ้าคุณจะเลอค่าแม่บอกแล้วนะว่า ต้องปฏิเสธด้วยมารยาทก็คือไม่เป็นไรค่ะขอบคุณ นานาก็เลยบอกไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่ได้ต้องการอะไรขอบคุณมากที่มาทานข้าวกับคุณฉันก็โอเคแล้วอะไรเงี้ย ก็จากกันไปพอจากกันไปเนี่ย เวลาที่จากเมื่อกี้แม่บอกแล้วว่า ผู้หญิงต้องเป็นคนตัดใช่ไหม วันนี้เราต้องเป็นคนตัดนะคะ วันที่เจอเดทแรกนะเราต้องเป็นคนตัดบทว่า ขอโทษนะ ฉันมีเวลาเจอคุณได้เท่านี้นะ เพราะว่าห้าโมงเย็นฉันต้องไปประชุม ฉันต้องไปเจอ ลูกค้า ฉันต้องไป ทานข้าวฉันต้องไปทำธุระกับหลานอะไรเงี้ย เราต้องมีเหตุผลไปต่อเพื่อให้ตัดบท เพื่อให้ คนที่กำลังสนุกกับเราอยู่กำลังอินกับเราหรือกำลังตื่นเต้นกับเราเนี่ยเพราะ first first date เนี่ยมันจะตื่นเต้นทั้งคู่อยู่แล้ว มันจะทำให้เขารู้สึกค้างแล้วอยากมาเจอเราเดทที่สองนี่คือเหตุผลเทคนิคที่เวลา ที่เวลาจึงสำคัญและเราต้องเป็นคนตัดสินตัดบทนะคะ เมื่อ เมื่อกี้ค้างไว้ว่าถ้าเขาจะซื้ออะไรให้เราอะเราต้องปฏิเสธ เพราะมันเป็นช่วงวัดใจหรือช่วงลองใจเราว่าผู้หญิงคนนี้จะอยู่ type ไหนอยู่ type ประมาณใด ถ้าเกิดว่า เราเราไปอยากได้ของข้าวของเขาตั้งแต่ครั้งแรกอะเขาจะวัดเกรดคุณได้ว่าคุณเป็นแค่สี่ ฉะนั้นถ้าต้องการเป็นผู้หญิงเลอค่าหรือเกรด A ต้องปฏิเสธเขาว่าไม่ค่ะไม่เป็นไรขอบคุณนะ แค่มาทานข้าวแล้วคุณก็เลี้ยงฉัน ฉันก็โอเคมากๆแล้ว และจะบอกอีกเทคนิคนึงนะก็คือ ถ้าเกิดว่าเขาเลี้ยงข้าวเรา เราก็อาจจะจ่ายค่าหนังก็ได้ แล้วก็ค่าหนังเดี๋ยวเราฉันจ่ายนะ ค่าฟังเพลงเดี๋ยวฉันจ่ายนะก็ได้ แต่ถ้าเขาบอกว่าไม่เป็นไรก็ให้เขาจ่ายไป แต่ถ้าเขา แต่เราควรแสดงน้ำใจเพื่อให้มันเห็นว่ามันเป็น American share ให้มันดูว่าเราเป็นคนที่ ไม่เห็นแก่เงินเขานะคะ ฉะนั้น ข้อสุดท้ายหลังจากที่จากกันแล้วเนี่ย ก็คือข้อที่สี่ชม ประมาณตามมารยาทเนี่ยประมาณ ห้า นาที สิบ นาที หรือ สิบห้า นาทีที่เราจากกันไปแล้วอะ เขาจะต้องส่งข้อความมาขอบคุณเรา แล้วเราก็ขอบคุณเขา ฉะนั้นเมื่อเขาส่งข้อความมาเนี่ย เราก็ไม่ต้องรีบร้อนอ่าน สักทิ้งไว้นิดนึงเนาะ แบบไม่ต้องตื่นเต้นรอคอยมากขนาดนั้น แต่ก็พอเขาส่งมา เขาจะส่งมาตามมารยาทอยู่แล้วว่าขอบคุณนะสำหรับมาเจอไอครั้งครั้งนี้ไอรู้สึกประทับใจโน่นนั่นนี่อาหารมื้อนี้พิเศษมากๆสำหรับไอมันเป็นมารยาทการพูดก็ไม่ต้องไปอินกับเขามากนะคะ หน้าที่ของหน้าที่ของเราก็ชมเขาแบบ ฉันรู้สึกประทับใจมากเลยนะ ขอบคุณนะ อาหารมื้อนี้พิเศษสำหรับฉันมากเลย แล้วเธอรู้ไหมว่าเธอแต่งตัวดูดีดูดีวันนี้เธอ look good มากเลยนะ you you ดูดีกว่าตอนที่เรา call กันอีก you ดูดีกว่าที่เรารู้จักกันอีก ชมเขาไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ หยอดได้นิดหน่อยว่า next time เราอาจจะได้เจอกันอีกก็ได้ หรือเราอาจจะแบบ ไปตรงไหนที่มันสนุกกว่านี้ก็ได้นะอะไรเงี้ย ก็สามารถหยอดได้ นี่คือข้อข้อสี่ว่าการชม มีความสำคัญ การชม การโชว์ให้เขาเห็นว่าเรามีความสุขในการ ที่คุณทำให้เขาจะอยากทำให้เราอีก ผู้ชายจะอยากทำให้เราอีก ถ้าเราชมเขาว่า สิ่งที่เรา มาเจอในวันนี้ สิ่งที่เราได้ทำในวันนี้ มันเป็นความสุขของฉันนะ มันเป็นความโชคดีของฉันนะ มันเป็นความอินฟินเวอร์ของฉันนะ ฉันโชคดีนะ ที่ได้มาเจอคุณ คุณรู้สึกว่า น่ารัก friendly คุยสนุกจังเลย ฉันชอบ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 นะ โอกาสหน้านะ ฉันจะเลี้ยงคุณถ้าแบบ เราได้เจอกันอีกก็ได้ หรือแบบว่าขอบคุณนะที่แบบ สำหรับอาหารมื้อพิเศษสุดๆก็ได้ ขอบคุณนะสำหรับแบบว่า moment ดีๆของเราก็ได้ แล้วก็ หยอดไปว่า next time I can see you soon next time we can meet together again อะไรเงี้ยก็ ตอกย้ำซ้ำเติมไปนะคะลูกค้า เพราะฉะนั้นเดทมีความสำคัญ เพราะเดทนี้แหละจะทำให้คุณรู้ว่าคนคนนี้ตรง dream list คุณชัวร์หรือไม่ชัวร์เดทสำคัญว่าคนคนนี้จะตรง dream list หรือไม่ตรง dream list อยู่ที่เดท เพราะอะไร เพราะการได้เดทมันจะทำให้คุณได้สัมผัสกลิ่น รูปรสของเขาแบบ real ๆ คุณจะรู้ว่าผู้ชายคนนี้ type ตรงสเปคไหมกลิ่นตรงสเปคไหม การสไตล์การแต่งตัวตรงสเปคไหมก็อยู่ตรงนั้นแหละ มารยาทการกินมารยาทการคุยตรงจริตเราไหมนะคะ เพราะฉะนั้นการเดท แรกเป็นเดท ที่ต้องเป็น first impression ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องปกติ ให้เราคิดซะว่าเราไปเจอเพื่อนคนหนึ่ง แต่สำคัญพิเศษก็คือ ถ้ามันไปต่อ นั่นคือมันเป็นสิ่งที่โชคดีสำหรับคุณนะคะ เดทอะมันจะทำให้รู้ว่าคนนี้ใช่หรือไม่ใช่ มันจะอยู่ตรงเดทนี่แหละ เพราะฉะนั้นการเดทแรกจึงเป็น first impression ที่สำคัญ ฉะนั้นคุณจะต้องรู้จักวางแผนตั้งแต่การแต่งกาย ตั้งแต่story ที่จะคุย เวลาที่จะเจอสถานที่ที่จะเจอ อาหาร การกินนู่นนั่นนี่ ทุกอย่างคุณต้อง plan everything เพื่อความ success ด้านความรักนะจ๊ะทุกคน ฝากไว้